สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะผมช่างใหญ่ครับวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง บ๊อบเททุยกลางๆนะครับ ได้รับเกียรติจากคุณต่อลาดกระบังนะครับ นัดคิวนะครับ 13 นาฬิกาบ่ายโมงนะแต่เขาตื่นเช้านะเขามา 10 โมงครึ่งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ มาดูครับการขยับความทุยขึ้นนะครับ ทุยนะครับแล้วก็ อยากจะได้เทด้วยแต่เทเนี่ย เขาไปซอยผมมานะครับมันสั้นอยู่แล้วนะทีนี้ช่างใหญ่ก็จะเอาตัวนี้เป็นเทเลย ด้านข้างเนี่ยนะครับเป็นเท เทไปเลยนะครับก็ขยับความทุยขึ้นไประดับทุยกลางก็พอถ้าขยับเป็นทุยสูงไม่เหมาะนะครับมันจะเป็นกะลาครอบนะ ไม่เหมาะนะครับลูกค้าอยากได้ทุยสูงนะครับแต่ช่างเราต้อง คำนวณให้ความทุยเนี่ยเหมาะสมกับลูกค้าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าตัดทุยสูงขึ้นไปแล้วไม่เหมาะสมก็ตลกแล้วมันแก้ไม่ได้นะครับ ช่างที่ไหนก็แก้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะเพื่อนนะ โดยเฉพาะการออกแบบดีไซน์สำคัญมากนะครับช่างใหญ่จะต้องอธิบายให้เพื่อนเพื่อนฟังก่อน นะครับก่อนที่จะ ลงมือตัดซอยนะครับคือรูปทรงช่างใหญ่เสร็จหมดแล้วนะในสมองของช่างใหญ่นะครับเห็นรูปทรงแล้วว่าความทุยจะอยู่ระดับนี้นะครับ ทุยนะครับ แต่ก็เทแค่นี้ลุยเลยตัดเลยครับ ช่างใหญ่จะนะครับแบ่งมุมฉากขึ้นนะครับช่างใหญ่จะแบ่งผมตัดนะครับทั้งหมดแค่2ชั้นนะครับก็หมดแล้วครับ นะครับ คุณต่อนี่ดัดผมมาใช่ไหม นะครับดัดให้ผมมันฟูๆนะ ดัดก่อนโควิดใช่ไหมหรือว่าเพิ่งดัด
ตัดก่อน
อ๋อใช้ชีวิตเป็นไงบ้างอะ
อยู่ในบ้านครับ
ยุ่งเหยิงหน่อยนะ โอเคนะครับช่างใหญ่จะ แบ่งผมนะครับตัดแนวตั้ง นะครับแนวตั้งบ้างนะครับแนวนอนบ้างนะครับแล้วก็มาเช็ค แนวตรงกันข้ามแค่นี้เองนะครับ ช่างใหญ่นะครับ ยกนะครับ90 องศานะ เพื่อ ให้ความทุยมันขึ้นไปนะครับ นะครับ แล้วก็แบ่งลักษณะจีบส้มนะครับ วิธีการตัดผมมีตั้งหลายรูปแบบนะ แต่ช่างใหญ่จะแบ่งแบบเบสิกพื้นฐานตัดง่ายๆครับ ช่างใหญ่ทำงานอย่างไรนะครับช่างใหญ่ก็จะสอนอย่างนั้นนะครับ โอเคก็ตามกรรไกรของช่างใหญ่มาแค่นี้เองนะครับ คือให้ท่านผู้ชมเห็นเหมือนคุณเห็นนะครับ แค่นี้เองนะครับ ตอนนี้ช่างใหญ่ชี้นิ้วมือนะครับชี้นิ้วขึ้นฟ้านะฝั่งนี้จะคว่ำมือลงนะครับ คว่ำมือลงนะครับตัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ Guideline นะครับตัดตาม guideline นะครับประมาณนี้ แล้วก็เช็คนะครับตัดแนวตั้งเช็คแนวนอนครับยกขึ้นมา เช็ค นะครับ ก้มลงครับ ความยาวนะครับช่างใหญ่จะตัดออกประมาณนี้นะ ก้มลงครับโอเค จะตัดขึ้นมาอีกนิ้วนึงนะครับตัดลักษณะ point cutting นะ มันจะนุ่ม soft กว่าการตัดตรงนะครับเพื่อนๆ แล้วสุวรรณภูมินี้นักท่องเที่ยวเข้ามายัง เอาแล้วใครอยู่ พวกคุณเนี่ยแหละอยู่
พวกหนูเรียนอยู่
ก็รอน่าจะเป็นปีนะกว่าจะลืมโควิดไปได้ ก็เพื่อนๆนะครับช่างตัดผมร้านเสริมสวยทั้งหลาย ก็ ถ้าเรามีฝีมืออยู่แล้วนะครับมันก็กระทบน้อยไม่กระทบมากนะ แต่ถ้า เอาลูกค้าไม่อยู่นะครับตัดผมไม่สวยตัดไม่เหมาะสม พลาดบ่อยๆเนี่ยลูกค้าก็หายนะเหมือนโควิดลงร้านเลย <laughs> ให้ระวังนะเพื่อนนะครับชั้นที่2นะครับยังไงนะครับแบ่งยังไง ช่างใหญ่ก็จะนะครับแบ่งผมนะครับ เป็นรูปนะครับ แนวตั้งนะครับ ช่างใหญ่จะยกแค่45องศานะครับเห็นไหม ตัดเลยครับไกด์ไลน์อยู่นี่ นะครับ แบ่งกลีบส้มนะครับ เอา guideline มาผสมด้วยนะครับ ช่างใหญ่จะไปให้ไวนะเนื่องจากลูกค้าจริงนะครับ ลูกค้าอนุญาตให้ถ่ายก็ ต้อง speed ให้เร็วนะครับเนื่องจาก ลูกค้านะครับ เขามาร่วมนะครับกิจกรรมนะ สอนตัดผมฟรีนะครับเป็นวิทยาทานนะ คุณต่อดู YouTube มานานยัง
ไม่นานนะครับ
ไม่นานปีหนึ่งถึงไหม
ไม่ถึง
แล้วคิดยังไงมาตัดกับช่างใหญ่
อืม ผมตัดสวยดีอาจารย์
อะไรนะ
ตัดสวยดี
ตัดสวยดี
ครับ
ชอบที่ความสวยนี่เหรอ
สวัสดีครับ
ครับประมาณนี้ นะครับ ตัดซิกแซกครับ ฉันอยากจะกรีดกีบตัดลักษณะแบ่งกลีบส้มแล้วตัด ทะแยงนะครับ45องศานะ มองเห็นไหมมุมกล้องเห็นไหม
45
45องศา
ได้ค่ะ ได้ไหม
โอเค ไม่ได้ก็ต้องได้นะ ตัดจะหมดหัวแล้ว
โอเค
โอเคนะครับหลังจากช่างใหญ่เป่าแล้วนะ
อันนี้รับประกัน
เป่าแล้วนะครับ
นะอันนี้
เป่าแล้วช่างใหญ่ก็จะลงเทคนิคนะ
อันนี้รับประกันเลยของแท้
ครับ
เดี๋ยวมันจะมีสติ๊กเกอร์ของบริษัทที่เป็น
dip
แปะตรงหน้ากล่องเลยส่วนตัว
dip นะครับ แล้วก็ deep cutting นะครับเฉพาะจุดที่ มีความหนานะข้อมูลครับ
USA Made in USA เพราะว่าของเรานำเข้า USA หมดทุกตัวนะคะของเราไม่ได้รับที่ไทย ใช่
ช่างใหญ่จะเอาหางออกนิดนึง
เราก็ไม่จะทำยังไงเนาะพี่เนาะโชคร้ายไปแล้ว
พยายามตัดฐานให้ห่างให้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหมายความว่าให้มันสั้นขึ้นไปหน่อย ยาวมากก็เดี๋ยวก็ยาวอยู่แล้ว ก็คงครับ ก็รอให้ข้างหลังนะครับมันยาวลงมาอีกนิดนึง ลงมาอีกสักหนึ่งหน้าหวีนะครับก็ประมาณนิ้วหนึ่งก็จะพอดีกับฐานที่เราตัดรอไว้นะ ข้างๆก็ปล่อยนะครับแต่ว่าสไลด์ได้นะครับหมายความว่าสไลด์ให้บางได้แต่ความยาวไว้เท่าเดิมนะครับเพื่อนนะ ครับ บริเวณนี้หนาใช่ไหม ข้างๆหนานะครับความยาวก็รีบ cutting ออก มันแห้งเสียนะครับก็ธรรมดาทำหลายอย่างสีก็ดัด สีก็ทำดัดก็ทำปนกันไปเลย ก็ไม่เป็นไรครับก็เลี้ยงค่อยๆนะทำให้บางนะ โอเค ปลายบางลงนะครับ ข้างๆครับ ข้างๆ ตรงนี้นะครับ ทำให้เบา
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณเดี๋ยว ได้ มี จ้ะ เออเช้า
นะครับหลังจากเราไดเสร็จแล้วนะครับมาแต่งทรงนะ ตรงไหนมีความหนาแล้วก็แต่งไป ตรงนี้นะครับถ้าอยากได้เทก็ ต้องมีประมาณ1หน้าหวีถึง2หน้าหวีนะ มันจะเทถึงระดับนี้ก็พอดีกับฐานที่เราตัดไปนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เลี้ยงไว้ความยาวเท่าเดิม นะครับ หลังใบหูตรงนี้ก็1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3นี่นะ1 2 3 1 2 3กรรไกรของช่างใหญ่นะครับ สับครั้งหนึ่งอ่ะผมหายไป 25% นะ สับ2ครั้งผมหายไป 50% นะ เพราะฉะนั้นเราก็สับพอดีพอดีนะครับอย่าบางมาก1 2 3 1 2 1 2 3 1 2นับในใจครับเพื่อนๆ ดูเทคนิคกรรไกรแล้วมาดูเทคนิคฟันปลาบ้าง เหมือนเดิมครับหลังเป็นหัวหนาสับ1 2 3 1 2 3นะครับ 1 2 3 1 1 2ความยาวเท่าเดิมนะข้างหน้านะเอาขึ้นไหมความยาว
ขึ้นมาหน่อยไหมครับ
ก็ดี
มันสูงไหม
เพราะยังไงมันก็ไม่ถึงกันอยู่แล้ว
เอางั้นก็มา
บ๊อบเทนี่ความยาวข้างหน้ามันต้องดิ่งมาถึงนี่เลย
อ๋อ
มาถึงนี่ ก็รูปผสมมันไม่ยากเลย ผสมผสาน ผมใช้เทคนิค rolling cut นะครับยก 90 องศาแล้วตัดขึ้นไป เพื่อให้ผมมันสไลด์แล้วบางนะครับ half scissor เฉพาะจุด ต่อไปเอานิดนึง ทรงนี้ก็จะสวยอยู่3 เดือนนะ แล้วมันก็จะค่อยๆทุยค่อยๆห้อยลงเหมือนเดิมนะ ก็ดูข้างบน ข้างบนก็เอาไปปลายนิดนึงนะครับเนื่องจากผมดัดมา แห้งเสียนะครับ แล้วก็หมุนตัดให้ทั้งหัวเลย นะครับหมุนตัดทั้งหัว ด้วย zigzag cut นะครับ หรือจะเป็นมุมหนึ่งก็คือเป็น deep cutting หงายมือนะ ท่านี้จะเท่นิดนึงนะครับสำหรับ ช่างใหม่ที่กำลังมองหาเทคนิค ที่ดูดีนะครับ เป็นมืออาชีพนะครับก็เอา copy ท่า ช่างใหญ่ไปเลยนะ ครับ ข้างหลังนี้ทำไงดี ถ้าเราจะตัดประมาณนี้ก็คือจบแล้วนะ แต่ถ้าเราต้องการให้มันคมๆมากกว่านี้ก็เอาแบตเตอรี่มาแต่งก็ได้ นะครับ ช่างใหญ่จะแต่งให้ดู โอเค แต่งให้กรอบทรงมันคมมาหน่อย นิดเดียวครับแต่งข้างล่างนิดเดียวนะไม่เยอะนะ ถ้าเยอะก็เดี๋ยวจะ แข็งกระด้างอีก มันจะไม่นุ่มนะ ตรงนี้เขาช่างใหญ่จะใช้วิธีเกาลงไปนะ ครับเกาๆไปหน่อย ดูข้างนี้ครับ นิดเดียว สำหรับมือใหม่ห้ามนะครับ ไม่ให้ทำนะ สำหรับคือมืออาชีพก็จะรู้วิธีแก้นะถ้าพลาดไปแล้ว นะครับ วิธีเช็คผมดูครับง่ายๆนะ ดึงผมซ้ายขวาลงมาดูครับ ได้แล้วปล่อยข้างนี้ปล่อยเลย สระผมก็เป็นกันแล้ว ไดผมก็เป็นกันแล้วเพราะฉะนั้นดูตัดซอยแล้วก็ setting จบ นะครับ ใครไม่เป็นก็ไปเรียน ช่างใหญ่ใส่ pomade นิดนึงนะ ขย้ำนะครับ ขย้ำกำกำนิดนึง นะครับให้ดูนะครับ ว่าความทุยประมาณนี้ก็กำลังสวยนะ สูงกว่านี้ก็กะลาครอบต่ำกว่านี้ก็ไม่สวยทุยห้อย มันดูไม่เด่นนะ ครับ สวยๆมานะครับสีผมก็สวยอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็จกมาดูนะ ประมาณนี้ครับ รูปทรงด้านหลัง ด้านข้างดูสินะครับ นางแบบชื่ออะไรนะ
ชื่อต่อครับผม
คุณต่อ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณต่อ สุวรรณภูมินะครับที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube นะเพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทาน เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาตินะ ก็ขออานิสงส์ของการเป็นนายแบบนางแบบให้กับคุณต่อเนี่ย ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ขอให้ทำธุรกิจอันใดก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะเป็นนักธุรกิจ เป็น ถ้าทำงานประจำก็ขอให้เป็นตำแหน่งใหญ่โตนะสูงสุดเลย นะครับแล้วก็ ขอให้กินอิ่มนอนหลับนะรวยๆถูกหวยที่หนึ่งนะ สัก100 ล้าน นะครับ ดูนะครับตรวจดู ตรงไหนไม่สวยแล้วก็ค่อยแต่งนะ เอาจนสวยสุดฝีมือเรานะครับแล้วค่อยปล่อยลูกค้าออกจากร้านนะครับทุยนะครับไม่ใดก็สวยนะครับยิ่งใดก็ยิ่งสวยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่างใหญ่ เป็นกำลังใจนะสวัสดีครับบ๊ายบาย หลังจากเห็นข้างหลังเป็นไงบ้าง
เลยอาจารย์
ถูกใจ
ถูกใจครับ
ผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวัง
มาตั้งแต่เช้าเนี่ย
ครับ
ช่างใหญ่ตั้งใจจะแซงคิวให้เลยนะ10 โมงเนี่ยให้แซงคิวทันทีเลย ทั้งที่นัดบ่าย 3นะแต่ว่าพอดี มาปั๊บก็เจอเจ้าของคิว <laughs> นั่งรอก็เลยตัดคนที่2นะอ้าวขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ก็คิวที่3รออยู่นั่ง